ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงาน ก่อกำแพงหินนะครับ แล้วก็ปูหินนะครับ พื้นหินนะครับ ก็อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับความ ล่าสุดนะครับ วันที่ 12 เดือน 3 68 นะครับ ที่แกนลอดเขาชีจันทร์นะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ก็จะมาอัปเดต ให้ดูว่าจนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการ นะครับ สร้างนะครับ ถ้ำพระแม่นะครับของโครงการแกนลอดเขาชีจันทร์นะครับ ครับก็จะเน้นเรื่องความสวยงามความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับตัวนี้นะครับ ก็ตรงกลางนะครับค่อนข้างสูงนะครับ ตกที่ 5 เมตรนะครับ ด้านข้างก็ สูงนะครับตัวละ 4 เมตรนะครับ ก็คอยติดตามนะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหน จะจบแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ พื้นก็จะเป็น2 step นะครับ step ล่างก็จะยกจากดินเดิมขึ้นมา18 เซนนะครับ แล้วก็ step ที่2ก็จะสูง จากพื้นล่างขึ้นไปอีก15 เซนนะครับ โดยการวางเหล็กกลม9 มิลนะครับ ผูกเป็นตะแกรงนะครับ เป็นการงานปูนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับจนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ